กับคุณน็อตกับคุณน็อต
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตเป็นไง
เขาบอกว่า หลังรายการบอกหลังรายการเถียงกันเยอะกว่านี้อีก
เออจริงไหม
หลังฉากหนักกว่านี้
อยู่กันไป 20 ปีอะไรรายการก็ทำมา 12 ปีแล้ว
เออ เออ
ถ้าจะไล่ออกไม่มีสิทธิ์ไล่ออกอย่างแรกมันจะเป็นลูกจ้าง
เออเออ
เอ อเป็นลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างเอทามมีเดียกินเงินเดือนเหมือนทุกคนเนี่ยแหละแล้วก็
เออ
อย่างที่สองถ้าเขาจะไล่ออกก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วอย่างที่สามกลับมาแก่ขนาดนี้แล้วคงไม่มีไล่ใครออกอะไรอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กจนโตอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออ เออเพราะอย่างที่ผ่านมาสองสัปดาห์เขามองว่าเราต้องแบบเป็นคนกลางทำใจลำบากไหมกับแขกที่ต้องมา
ทำใจโคตรลำบากเลยค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเอาคนของฝั่ง อย่างตัวมดดำเองอ่ะทุกคนมดดำมีจุดยืนชัดเจน
อืมอืม
ชัดเจ
คือยังไงก็แล้วแต่มดดำก็มีจุดยืนชัดเจน
น
อืม
น็อตเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนของน็อตอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากปกติจะไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
คือทุกคนคิดต่างกันได้หมดค่ะแต่ในที่สุดแล้วเราก็คือเพื่อนน่ะ
อ่าอ่า
อ่า
เพื่อนที่แบบว่าไม่ใช่เพิ่งมารู้จักกัน 2-3 ปีด้วยนะเพื่อนที่สนิทกันมาเป็น10
อ่าอ่า
ปีอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ่า
ยมันทำว่ามันมีคุณค่ามากกว่าความคิดเห็นทางการเมืองหรืออะไรอย่างงี้มากกว่า
อย่างพี่แนนเขาบอกว่าพี่น็อตเขาเป็นคนที่นอยเป็นคนน้อยใจตรงนี้เขามีไหมกับสิ่งที่แบบว่า
ไม่มีเพราะปกติทุกวันเนี้ยบางวันรายการไหนที่มดดำไปไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยอีน็อตมึงไปถ่ายให้หน่อย
อืม
อย่างรายการกระชาพาอย่างเงี้ยอีน็อตก็จะไปช่วยถ่ายให้
อ่า
อ่าอ่า
เออ
ไม่มีคำว่า
ไม่มีผลต่อการเป็นเพื่อน
ไม่มีถอนตัวความเป็นเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญไม่มีการลดรายการหรืออะไรเพิ่มรายการให้มันด้วยค่ะ
อ่า เพราะเขาบอกว่าพี่น็อตบอกว่ามีถ้าวันไหนมีการเมืองต้องให้พี่น็อตมาเพราะว่ามันจะได้มีคนที่ มีความเห็นในอีกมุมมองหนึ่งมา
เออ
ซึ่งก่อนที่น็อตจะมีวันนี้เอาตรงๆนะ เวลาที่น็อตโดนทัวร์ลงอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็มานานพอสมควรถูกต้องไหมฮะไอ้น็อตก็โดนทัวร์ลงมาเยอะพอสมควร
อ่า
เฮ้ยเขาควรจะมีวันที่ทุกคนรักเขา
อ่าอ่า
อ่า
เขาควรจะมีวันที่เขา
อ่าอ่า
อย่างนี้กับจุดยืนของเขาแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งแล้วคนเราจุดยืนแตกต่างกันสองจุดยืนอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
แล้วมาทำงานด้วยกันไม่ได้หรอมันทำไม่เชื่อ
อ่าอ่าอ่า
ไม่จริง
มันทำแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าจอคุณว่าแรงยังไงข้างหลังแรงกว่านั้นเยอะค่ะ
เออพอมันแรงขนาดนั้นเยอะแล้วมันมีวิธียังไงที่รู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นเพื่อนกันมันแยกแยะยังไง
เออ อยู่ด้วยกันได้เออ
เชื่อไหมขนาดพวกพี่นก
อ่ะ
อ่า
เอ็กซ์พี่นกอ่ะเป็นเจ้านายมาดามพี่นกพี่โรจน์พวกเอ
อ่าอ่า
อ่า
ทามอ่ะ
ใช่ใช่พี่นกเอทามอ่ะ
อ่า
เขาก็จะบอกว่า กูกลัวพวกมึงสองคนทะเลาะกันมองหน้ากันไม่ติดจริงๆเลยกูก็ยังกลัวกันนะ
อ่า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 
ซึ่งมันไม่เคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
คือตีกันเลยโทรศัพท์คือมาดามกับน็อตนี่คือ
เออ
ถ้ามีอะไรยกหูกันเลยเฮ้ยมึงโกรธอะไรกูหรือเปล่ามึงอยากจะเคลียร์อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า
คือมันไม่เคยมีถึงจุดที่ต้องเคลียร์ต้องอะไรมีแต่แบบไหวนะ
อ่า
ตอนที่มันโดนอะไรเยอะไหวนะไหวนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงมันมีวิธีไงที่รักษาระดับความเป็นเพื่อนได้แต่คุยเรื่องการเมืองกันได้ตรงนี้เรามองยังไง
เอาจริงนะมันควรจะเกิดขึ้นกับ ทุกที่ทำงาน
อ่า
มันควรจะเกิดขึ้นกับ
ทุกสังคมแหละ
ทุกสังคมมาแหละอย่างตัวมดดำเองต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยมดดำผมว่ามดดำเปลี่ยนใจไม่ได้
อ่ามีจุดยืนของเรา
มดดำโตมากับเขามดดำอยู่กับ ครอบครัวเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมามีจุดยืนมดดำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วต่อให้ใครมาเปลี่ยนใจมันเปลี่ยนใจไม่ได้อย่างน็อตเองเขาก็มีจุดยืนของเขามานานแล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าจะเปลี่ยนใจได้ไหมมดดำว่ามันไม่จำเป็นว่าใครจะต้องเปลี่ยนใจจากอะไร
อ่า
เพราะด้วยความที่จุดยืนคนละจุดยืนแต่หลายคนถามว่าทำไมถึงสนิทกันขนาดนี้
แต่วันหนึ่ง เราเป็นเพื่อนกันอะ
อ่
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ
อ่า
แล้วจะต้องมาทะเลาะอะไรกันเรื่องปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
อืมอืม
มดดำว่า ผมไม่ปัญญาอ่อนแล้วก็วินาทีเนี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นวินาทีที่แบบว่า
ต้องช่วยกัน
เราต้องจับมือกันอะ
อ่
อ่าอ่า
เราแยกกันไม่ได้อะ
า
อ่าอ่าอ่า
แล้วบังเอิญไอ้ความบังเอิญ นะช่วงนี้ถ้าสมมติเราไปสัมภาษณ์แต่ดารา
อืมอืมอืม
มันก็ไม่มีคนดูถูกต้องไหมล่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่
อ่า
วันนี้คนมันต้องการรู้แต่เรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเข้ามา
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็น balance ที่เกิดขึ้นพอดีอะค่ะ
อืม
ถ้าวันนี้โอเคล่ะเป็นช็อตของน็อตน็อตก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่
อ่า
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 วันนี้เป็นฝั่งมดดำมดดำก็แสดงหน้าที่ให้เต็มที่
จริงๆมันมีผลต่อแขกรับเชิญไหมที่จะมาแล้วต้องมาเจอแบบ
อ๋อเมื่อวานเพิ่งด่ามันไปค่ะบอกว่ามึงยำลุงป้านะอากูสเละเลยนะ
ใช่ค่ะถึงได้ถามกันเพราะที่มาเขาสนิทกับเราทั้งนั้น
ใช่วันนี้ที่จริงวันนี้จะโทรศัพท์หาพี่จิรายุ
อ่า
พี่จิรายุบอกว่า อ๋อพอดีพี่ติดประชุมความมั่นคงถึงเที่ยงคืนเลย
แล้วเขาถามไหมว่าวันนี้ถ้าไปจะเจอน็อตหรือเปล่าเนี่ย
เออ
แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมดาด้าก็ไปอเมริกา
อ่า
อ่าใช
บุกโกะก็อยู่ยิปเอ้ยไปอยู่เกาหลี
่
อ่า
แล้วมันก็ไม่มีพิธีกรเหลือ
อ่า
แต่อีน็อตคนเดียวที่จะต้องมา standby ทุกวัน
อ่าเพราะว่าถ้าส่งปิงปองไปก็
<laughs>
จริงๆจริงๆมันมีผลต่อเราไม่ความที่แขกรับเชิญที่มาเขาสนิทกับพี่มดดำทั้งนั้นเลยแล้วพอมันต้องมาเจอในเหตุการณ์แล้วมันเกิดดราม่าหลังจากรายการจบอย่างเงี้ย
อย่างแรกก็คือเฮ้ยจบรายการปุ๊บน็อตขอโทษทุกคนนะ
อ๋อก็
อ๋อเห
อัน
คือคุยกัน
รอ
นี้คือความขอโทษคือขอโทษแม้กระทั่งพี่เอกเอ่ยหรือแม้กระทั่งคือพี่เอกก็คือพี่จักรภพนั่นแหละค่ะ
ปกติ พี่จักรพงศ์อ่ะ อ่าอ่าอ่า
ทุกครั้งเราขอโทษจนเมื่อนำขอโทษต้องแบบเสร็จแล้วขอโทษอีกทีนึงตัวน็อตเองก็ขอโทษ
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือจบรายการมันคือจบรายการ
อ่า
จริงๆนะคะ
คือ
แสดงว่าในรายการเราอยากเชิญทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยากให้มา
มันเป็นอย่างนั้นมาตลอด
อืมอืม
จริงๆถ้าสมมติดูรายการแฉ เราจะทำยังไงก็ได้โจทย์หนึ่งคือทำการเมืองให้คนเข้าใจง่าย
ย่อยง่าย
ให้เป็นเรื่องชาวบ้านนะเนาะอ่า
ให้มันย่อยง่ายเพราะวันนี้จริงๆนะบางทีการเมืองบางทีคนสมัยเราเด็กๆเราจะรู้สึกว่าการเมืองมันไกลตัวเราเหลือเกิน
อ่า เข้าใจยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้เราเปิดน้ำเปิดไฟตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์มันก็คือการเมืองแล้วหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
อืม อืมอืม
แต่คราวนี้มันก็ย่อยยังไงให้มันดูง่ายแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นความโชคดีของแฉที่คนต่างความคิดมาอยู่ด้วยกัน
เออ อ่า
อ่าในฐานะพี่มดดำลำบากไหมด้วยความที่เราเป็นพิธีกรแต่เขาบอกว่าเราต้องเป็นกลางให้มากที่สุดทั้งที่เขาก็รู้ว่า
เราจุดยืนยังไง
เออ
ก็กลางได้แค่นี้แหละทุกวันนี้อย่างที่มดดำบอกว่ามาก็พยายามแบบว่า หน้าที่คือเอาง่ายๆเราต้องแยกระหว่างคำว่าสื่อสารมวลชนกับพิธีกรเนาะ
เออ
อ่
เออเออ
พิธีกรของมดดำคือ
า
entertainment
อืม
อ่า
ถ้าสมมติสื่อสารมวลชนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่
อืมอืม
แต่
า
อืม
อันเนี้ยเราคือแค่ว่าทำยังไงให้คนรับ message เนี่ย ได้ย่อยง่ายที่สุด
อืม
มากที่สุด
จริงๆคุยกับพี่หนุ่มไหมครับเพราะว่าของพี่หนุ่มเขาก็ค่อน hardcore ของเราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเชิงแบบ
แซ่บหน่อยอ่ะของเราจะแซ่บอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทำว่าของพี่หนุ่มเขาแบบว่าถ้าเป็นการเมืองหนุ่มกรรชัยเขาก็ไม่แตะเห็นไหม
อ่ะเขาไม่
เขา
อ่า
เข้าใจจะไม่
ก็ชัดพี่หนุ่มเขาก็ชัดเจนเขาเคยพูดในรายการมดดำแล้วว่ามดดำถ้าสมมติเป็นการเมืองพี่ไม่ถนัดไม่ใช่พี่ทำไม่ได้
อ่า
อืมอืม
อ่า
แต่พี่ไม่ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันไปอะค่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
อืมพี่มดดำอยากจะแบบบอกถึงคนดูแฉยังไงบ้างเพราะหลายคนก็รู้สึกว่ายุให้เราอย่างว่าไล่พี่น็อตออกไล่พี่ออกทั้งที่
โอ้ไม่มีการให้กันออก ทุกคนพิธีกรเซตนี้ก็จะอยู่จนกว่าวันหนึ่งที่ทีวีดิจิตอลไม่มีแล้ว
อ๋
อ่า
วันเดี๋ยวมันก็แยกจากกันเองนั่นแหละไม่ต้องไล่ใครออกหรอกด้วยอายุอีก4
อ ด้วยอายุแล้วด้วยอายุ
ปีเดี๋ยวเราก็ต้องแยกจากกันเองอยู่แล้วล่ะไม่ต้องไล่ใครออกหรอกค่ะวินาทีนี้ <laughs>
อ่า เออไม่มีค คน request ไหมว่าอยากมาออกหมายถึงว่าอยากให้เชิญคนนั้นมาออกคนนี้มาออกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีมาอีกเต็มเลยค่ะสักอาทิตย์หน้า แล้วอีน็อตยังอยู่อีกนานค่ะเพราะพิธีกรมันนำไปเที่ยวเมืองนอกกันหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอโอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะ
พี่มดดำขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
มดดำถ่ายรูป